แล้วเรารู้ว่าระบบมันเป็นยังไงแล้วเรารู้ว่าการทำงานเป็นอะไรแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาไม่แก้ปัญหาล่วงหน้าจนเรารู้สึกว่าใช่เหรอตัวเลขที่คุณเขียนจริงๆมันคือใช่เหรอแล้วองค์กรทำดีมามันก็คือจู่ๆวิ่งเอาไปส่งเนี่ยมันตัดหน้าหรือเปล่าปาดหน้าหรือเปล่าทำไมมองกันอย่างนั้นทำไมไม่มองว่าเป็นการช่วยกัน จริงๆมันเป็นปัญหาเดิมที่พูดเลยว่ามันเป็นปัญหาเดิมตั้งแต่ระลอกก่อนนะคะก็คือปัญหาที่ว่าสมมติว่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงหรือว่าติดเชื้อหรืออะไรก็ตามก็ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลถูกไหมอ่าเดินไปโรงพยาบาลหรือว่าแม้กระทั่งโรงพยาบาลเรียกตัวแล้วว่าคุณเป็นผู้ติดเชื้อนะคุณก็ต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วยังไงอ่ะเขาก็ต้องเดินทางไปยังไงรถอะไรบางทีผู้บริหารน่ะบริหารจากมุมมองของตัวเองจากในห้องประชุมจากบ้านที่ใหญ่โตสามารถแยกห้อง
ค่ะ
Home Isolation ได้มีรถส่วนตัวแต่ประชาชนอีกหลายคนในกรุงเทพมหานครที่เป็นทั้งคนที่มีทะเบียนบ้านรวมถึงคนที่มามาจากต่างจังหวัดไม่มีรถส่วนตัวนะแล้วน้องนึกภาพดูว่าอย่างตัวหนูเองอ่ะพอรู้ตัวว่าติดสิ่งแรกที่เจอก็คือโรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนนะเดี๋ยวเรียกตัวมาแล้วที่ที่บ้านเนี่ยมีลูกเด็กเล็กแดงมีคุณยายที่แก่มากเด็กหลายๆคนยังไม่ได้รับวัคซีนหนูจะเอาไปติดเขาไหมเออหนูจะกล้าเดินเข้าไปในบ้านไหมถูกไหมเอาไปติดเขาหรือเปล่าอย่างที่สองรู้ผลจากการตรวจ เอ ที เค อ่ะบอกให้เอาผล เอ ที เค มาที่โรงพยาบาลแล้วการเดินทางจาก เอ ที เค นั่นน่ะเพื่อมาตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลมารถเมล์เหรอมาตู้เหรอแล้วไม่ติดคนอื่นเหรอคือแบบคิดไม่ครบวงจรไงแล้วมันก็กลายเป็นแพร่ระบาดกันไม่หยุดอย่างนี้เหรอแล้วก็กลายเป็นว่าแล้วยังไงพอตรวจเสร็จได้ผลเสร็จกลับไปรออยู่บ้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีไม่ home isolation ก็จะเป็น hospital นะคะเดี๋ยวโรงพยาบาลจะแจ้งไปแล้วจากโรงพยาบาลที่รู้แล้วเนี่ยรู้เต็มอกว่าฉันเนี่ยมีโควิดแล้วกลับบ้านเนี่ยไม่ติดคนอื่นเหรอคือพี่พี่กำลังจะถามกลับไปว่ามันเข้าอีหลอบเดิมไหมแล้วณวันนี้องค์กรทำดีเราเองก็มีถึงต้องมีรถรับส่งหลายคันนะนะในการวิ่งรอบช่วยเหลือผู้ป่วยตรงนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายเคสที่เราดูแลซึ่งไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียวมีทั้งมะลงมะเร็งอะไรเต็มไปหมดผู้ป่วยติดเตียงแต่มันกลายเป็นว่าโอ้โหตอนนี้งานคือหนักและก็หนักมากอ่ะจนเรารู้สึกว่าใช่เหรอตัวเลขที่คุณเขียนจริงๆมันคือใช่เหรอเพราะสิ่งที่ที่เราทำงานมาเราไม่ใช่เพิ่งทำนะลูกเราทำมาตั้งแต่โควิดระลอกแรกแล้วแล้วเรารู้ว่าระบบมันเป็นยังไงแล้วเรารู้ว่าการทำงานเป็นอะไรแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมเขาไม่แก้ปัญหาล่วงหน้าตอนนี้ยังดีนะที่ระบบเนี่ยระบบอ่ะมันดีขึ้นตรงที่
ค่ะ
เอ ที เค ตรวจแล้วเอาไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลได้ฟรีมันดีตรงนี้สมัยก่อนรอบรอบที่แล้วอ่ะ อาร์ ที พี ซี อาร์ ต้องจ่ายตังค์ถูกไหมแต่พี่ถามหน่อยว่าคือมันรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วอะว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วทำไมไม่เตรียมตัวและล่าสุดจากการที่มันเบิกได้ค่านู่นค่านี่เนาะสปสชก็แบกรับกันไปไอ้เรื่องนี้พี่ไม่รู้ว่าสปสชรู้เรื่องไหมรถพี่เนี่ยไปถึงคนไข้เสร็จเรียบร้อยนะคะถูกกำลังจะถูกเตะออกจากหอพักเราก็ไปตรวจผลบวกเป็นผลเป็นบวกจริงๆเราก็ประสานกับโรงพยาบาลให้เรียบร้อยโรงพยาบาลได้เตียงปุ๊บเราบอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่โรงพยาบาลให้
ค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่าจอดรถไว้ตรงนั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเอารถทางโรงพยาบาลมารับแทน เราถึงตัวคนไข้แล้วอะเราอยู่กับคนไข้แล้วอะแล้วแค่จากตรงเนี้ยเราไปส่งเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรจากโรงพยาบาลอยู่แล้วอะแต่เขาไม่ให้เขาไม่เอาเขาบอกว่าเดี๋ยวรถจากทางโรงพยาบาลมาเคสพี่พวกพี่ดูแลเนี่ยพี่ไม่เคยทิ้งคนไข้ด้วยนะไม่ใช่แบบเออโอเคโรงพยาบาลดูแลแล้วก็จบไม่นะพี่นั่งกับเขาอยู่กับเขาจนกระทั่งรถโรงพยาบาลมาพี่ก็นึกว่าโอเคโรงพยาบาลอาจจะเอารถที่แบบเป็น
อืม
ambulance ดีๆมีเครื่องช่วยหายใจระหว่างทางหรือเปล่ากลัวแบบเออรถเราไม่ไม่มีอุปกรณ์หรืออุปกรณ์เพียงพอหรือเปล่าเป็นรถแท็กซี่ที่ทำสัญญากับทางโรงพยาบาลไว้คือมันเบิกได้ไงลูกเรื่องแค่เนี้ยทั้งที่เราทำให้ฟรีไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายกับคนไข้เลยแล้วก็ทันท่วงทีเพราะอยู่กับคนไข้แล้วไม่เอาจะเอารถแท็กซี่มารับรถแท็กซี่ที่ทำสัญญากับโรงพยาบาลเพื่อจะไปเบิกสปสชเหรอเอาแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอนี่คือสิ่งคำถามที่พี่ต้องถามอะว่าแค่นี้ก็เอาหลายคนก็อาจจะโดนมองอย่างนั้นหลายคนนะสำหรับคนทำงานที่ที่เขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ยังพอทำได้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รับรู้เคสนี้เองแล้วองค์กรทำดีมามันก็คือจู่ๆวิ่งเอาไปส่งเนี่ยมันตัดด้านหรือเปล่าปาดด้านหรือเปล่าทำไมมองกันอย่างนั้นทำไมไม่มองว่าเป็นการช่วยกันแล้วเคสไม่ได้มีเคสเดียวตอนนี้เป็นพันเอออย่างพี่เองทำไมพี่กับเส้นได้กับทางไหนเราต้องรอดไม่เคยตีกันเลยไม่ต้องมาแย่งกันเลยเพราะเคสมันเยอะเออทำไมทีพวกเราทำกันได้ไม่มีตีกันนะทำไมกับทางภาครัฐต้องมานั่งตีกับคนอื่นน่ะมานั่งห่วงเคสน่ะเพราะมันเบิกได้ไงลูกไม่ยังณวันนี้ยังไม่หนักเท่ากับระลอกที่ผ่านมาเพราะว่าเตียงยังพอหาได้บ้างบ้างนะแล้วมันอาการคนมันไม่ได้หนักแบบคราวที่แล้วมันไม่ได้เป็นแบบ
ค่ะ
ไอ ซี ยู เป็นเคสเหลืองเป็นอะไรอย่างนี้เลยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นเขียวซะส่วนใหญ่แต่เพียงแต่ว่าการประสานงานการทำงานเนี่ยเรื่อง
อืม
home isolation เนี่ยตอนนี้ hospital ของบางโรงพยาบาลรอสามวันเนี่ยสามวันก็จะหายแล้วไหมอ่ะ
ค่ะ
สาม
<chuckles>
สามวันเป็นแล้วจะหายอยู่แล้วไหมอ่ะสิ่งหนึ่งที่หงุดหงิดคือคุณรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีการวางแผนล่วงหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ตอนนี้องค์กรทำดีเราทำ fully package แล้วแล้วอย่างข้าวสารอาหารแห้งคุณให้เขา home isolation อยู่บ้านคุณต้องมีข้าวให้เขาเงี้ยตั้งแต่วันแรกทันทีไม่ใช่สามวันหลังหลังจากที่คุณมา confirm case กับเขาอีกทีหนึ่งอ่ะมันต้องให้ตั้งแต่วันแรกคุณจะให้เขาเดินออกมาซื้อข้าวข้างนอกเพื่อแพร่เชื้ออีกหรอเนี่ยตอนนี้พี่ก็ระดมแบบข้าวสารอาหารแห้งกันโอ้โหก็ตั้งแต่ตัวเลขเนาะตัวเลขที่เรารับกันมาเหมือนก็เส้นได้เลยที่บ่นน่ะ
ค่ะ
ไดอ่ะเหมือนไดที่บ่นน่ะทำไมมันกระหน่ำแทบไม่ได้วางสายกันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็โรงพยาบาลนี่ยากมากขึ้นแล้วก็เรื่องการเดินทางเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องสิทธิการรักษาเรื่องของการป่วยแล้วก็เป็น home isolation ช่องทางการเข้าถึงของทางภาครัฐก็ยังกระจายประชาสัมพันธ์ไม่เต็มที่พวกพี่ก็พยายามช่วยนะเอาทางภาครัฐเนี่ยเอาข้อมูลทางภาครัฐเนี่ยมา พี อาร์ ลง ไอ จี พี่ก็ทำของพี่นะ ไม่ใช่ไม่ทำพี่ก็ช่วยทางภาครัฐเต็มที่แต่แต่ว่าเขาน่าจะเตรียมการล่วงหน้าอะไรแล้วอะทำศูนย์พักพิงไหมทำอะไรไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะทำแล้วเนี่ยเพราะว่ามันไม่พอแล้วเห็นคนจนๆบ้างพี่ขอร้องแค่นี้เห็นใจคนจนๆบ้างที่บ้านไม่สามารถ
ส่วนใหญ่ก็เป็น ค่ะ
home isolation ได้ไม่ใช่เอะอะคุณก็ไล่ให้เขากลับบ้านเอะอะคุณก็ไล่ให้เขาไป home isolation มันทำไม่ได้ทุกคนปัญหาเดิมๆเลยลูกตอนนี้ใบอนุญาตพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วแต่เพียงแต่ว่าโหมันก็ต้องใช้ตังค์พอสมควรเนาะไม่ใช่เอะอะจะเอาแค่เตียงมาปูจะทำอะไรนั้นมันจะทำได้ไหมคะมันก็ต้องมีการจัดการอะไรที่ดีไม่ให้เสียชื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่จะใช้ตอนนี้พี่เสียไปห้าล้านกว่าบาทแล้วลูกเอ้ย
ค่ะ
<laughs> คงคงจะเป็นแบบว่าเออร่วมๆกันเพื่อนๆร่วมๆกันใครอยากร่วมบุญก็ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ใช้ใช้เน้นแนวใช้คำว่าการทำบุญดีกว่าไม่ได้เน้นแนวบริจาคเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าการช่วยคนเนี่ยมันคือการทำบุญอืมมันคือการทำบุญร่วมกันก็ถ้าถ้าใครอยากร่วมบุญก็มาแล้วก็ทำด้วยกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆสร้างกันทีละนิดต้องโควิดค่ะเพราะว่าจะมีแต่บุคคลที่เป็นบุคลากรโควิดอยู่ในนั้นค่ะซึ่งเราก็ประสานทางเขตได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วก็ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าจะขอเป็นพี่สาวที่น่ารักของเขาต่อไปแล้วใครที่มารักเราชอบเรามันก็เป็นเรื่องที่ดีมากกว่าเกลียดละพี่ก็มองโลกในแง่บวกต่ออืมไม่มีอะไรมากไม่หรอกค่ะไม่ไม่หรอกค่ะพี่ก็ยังเป็นพี่ของพี่เหมือนเดิมเรารู้จักการวางตัวเราระมัดระวังตัวเวลาเข้าวัดหรือเจอพระอะไรอยู่แล้วดังนั้นด้วยความรู้สึกอะพี่ไปห้ามความรู้สึกใครไม่ได้หรอกถูกไหมแต่ขอให้เป็นความรู้สึกดีๆที่ยังเหลืออยู่ก็พอแล้วแหละพอเราโตขึ้นนะนะในวัยหนึ่งเราจะคิดได้หลายอย่างเลยล่ะแต่ก่อนคงจะแบบอุ๊ยอะไรมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยช่วงวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ
แต่พออายุ อายุขนาดนี้แล้วอะเราจะรู้สึกอืมโอเคเขาเป็นแบบนั้นนะ
อืม
เราขอรับความรู้สึกแบบพอนะแบบไหนที่ต้องระวังก็ต้องระวังไปแค่นั้นค่ะมีพูดคุยเรียบร้อยแล้วค่ะมีผู้ใหญ่โทรมานะคะโดยที่อยู่กับที่สมปองอยู่พอดีพี่ก็ได้แค่รับความปรารถนาดีแล้วก็บอกว่าพี่ก็ยังเป็นพี่สาวที่น่ารักของน้องคนเดิมเพียงแต่ว่าก็อยากให้สิ่งที่น้องได้ร่ำเรียนศึกษาธรรมมาเนี่ยได้ใช้กับแฟนคลับที่ติดตามน้องเยอะแยะมากมายให้พวกเขาเข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้นอย่างที่น้องตั้งใจตั้งแต่แรกก็เป็นกำลังใจในด้านนั้นค่ะ